สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเข้าแพลตฟอร์มด้านการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ หรือเว็บไซต์ DEEP ไม่ได้นะครับ ในกรณีที่สมัครได้รับ ID เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือ User อีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ไม่สามารถเข้าระบบ DEEP ได้นะครับ มาดูว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ สิ่งที่คุณครูเจอนะครับ พอกดเข้าไปใน Google นะครับ เมนู Google ตัวนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะเจอหน้าต่างตัวนี้นะครับ ก็คือฟ้องบอกว่า error นะครับ หรือมีข้อผิดพลาดในการใช้สิทธิ์นะครับ วิธีแก้ไขยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปเช็คที่อีเมลหรือ Account อีเมลของ Gmail ก่อนนะครับ ว่าได้ทำการลงทะเบียนใช้งานค้างไว้ในเว็บเบราว์เซอร์หรือเปล่านะครับนะถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเข้าไว้อย่างนี้นะครับ ก็คือพอเราเข้าเว็บไซต์ของ DEEP นะครับ ก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ทำการออกจากระบบก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ออกจากระบบนะครับ ทีนี้เราออกจากระบบเสร็จนะครับ ก็ลองเข้าดูนะครับ ว่าจะเกิดปัญหาแบบนี้ไหมนะครับ กดเข้าไปที่ Google ครับ แล้วก็เลือกที่ Account อื่นๆนะครับ ก็ใส่เข้าไปครับ แล้วกด Next แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ เสร็จแล้วก็กด Next หรือถัดไปนะครับ ก็สามารถเข้าใช้งานได้แล้วนะครับ นี่คือวิธีการแก้ปัญหานะครับ ก็คือเกิดจากสาเหตุที่เราได้ทำการล็อกอินเข้าใช้งาน Account ของ Gmail ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ